ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ไม่ว่าคนใดก็ไม่อาจหลีกหนีได้ เราอาจถามตัวเองว่า ทำไมมนุษย์ถึงกลัวความตายนัก ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า ชีวิตทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร แม้แต่ตัวเราที่หวงแหนนัก ก็อยู่ภายใต้กฎนี้เช่นกัน เมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง เราก็ย่อมพบกับความทุกข์ ทุกขัง และหากพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ อนัตตา สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา ก็เป็นเพียงการประชุมกันของกาย ใจ และสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา ลองนึกถึงเวลาที่เราสูญเสียคนที่รัก หรือผิดหวังในสิ่งที่หวังใจไว้ ความเจ็บปวดนั้นรุนแรงเพียงใด ก็เพราะเรายึดถือว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงของชั่วคราวที่โลกหยิบยื่นมาให้เราใช้ แล้ววันหนึ่งก็ต้องคืนกลับไป พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาความจริงข้อนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราหมดหวัง แต่เพื่อให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีสติ เห็นคุณค่าของปัจจุบัน ไม่ประมาท และไม่ตกเป็นทาสของความทุกข์ เพราะแท้จริงแล้ว ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว หากเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ความตายจะเป็นเพียงประตูอีกบานหนึ่ง ที่เปิดไปสู่การเดินทางตามธรรมชาติของสรรพสิ่ง แล้วคุณล่ะ เคยลองนั่งพิจารณาความตายอย่างจริงจังบ้างไหม ถ้าหากวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต คุณอยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร แล้วพบกันใหม่นะครับ กับสาระธรรมะดีๆ ที่จะเยียวยาหัวใจคุณที่ธรรมะเยียวยา